สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแง่มุมนะในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับแล้วก็ในแง่มุมของการแก้ไขปัญหานะครับเรื่องของวิกฤตโควิด -19 นะครับ ว่าถ้าเกิดว่า เรามองนะวิธีการแก้ไขที่ไม่ถูกต้องนะครับโดยมุ่งแก้ไขปัญหาแต่เพียงเปลือกนะในขณะที่สาเหตุแท้จริงเนี่ยยังคงอยู่ ก็จะพบปัญหาเกิดซ้ำเกิดใหม่เรื่อยไปนะครับมันไม่สามารถจะแก้ไขไอ้ตัวปัญหาจริงๆไปได้ แต่ส่วนใหญ่แล้ววิธีการคิดแบบนี้จะเป็นวิธีการของคนในโลกส่วนใหญ่นะซึ่งมองแต่การแก้ไขปัญหาที่เพียงเปลือกนะครับหมายถึงว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยเราแก้ปัญหานั้นให้พ้นไปเฉพาะหน้ามากกว่าที่จะแก้ไขมันได้อย่างยั่งยืนไม่ให้ปัญหานั้นกลับมาเกิดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาชวนคุยกันในเรื่องนี้นะทำไมโลกเราถึงเกิดซ้ำๆซ้ำรอยประวัติศาสตร์มีข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์มาก็ยังเกิดซ้ำอีกในรอบใหม่เป็นต้นนะเป็นเพราะว่าโดยมากเรามุ่งแก้ไขปัญหาแต่เพียงเปลือกนะในขณะที่สาเหตุแท้จริงเนี่ยมันยังคงมีอยู่นะครับแน่นอนครับถ้าสาเหตุที่แท้จริงมันยังคงมีอยู่มันก็จะพบปัญหานั้นเกิดซ้ำเกิดใหม่เรื่อยไปนะอาจจะหายไปสักประมาณ1ปีเดี๋ยว3ปีข้างหน้าเกิดขึ้นอีกเดี๋ยว5ปีข้างหน้าเกิดขึ้นอีกเดี๋ยว10ปี20ปี30ปีข้างหน้าเกิดขึ้นอีกนะครับ มันทำไมถึงเป็นเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเรากำลังพูดถึงเรื่องของการพัฒนาคน นะการพัฒนาสติปัญญาของคนนะครับเป็นเรื่องสำคัญซึ่งโลกใบนี้พัฒนาไปไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะอันนี้ผมมาแชร์มุมมองในการส่วนตัวครับในฐานะที่เคยเป็นครูบาอาจารย์ในการสอนเยาวชนนะเด็กๆนะครับว่า ทำไมผมถึงบอกว่าการพัฒนาเยาวชนพัฒนาคนเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบนะมันพัฒนาแต่เปลือกนะพัฒนาแต่สมองนะแต่ไม่ได้พัฒนาถึงแก่นนะของความเป็นมนุษย์คือในด้านจิตใจนั่นเองนะครับ เราดูเรื่องปัญหาเรื่องเศรษฐกิจการเงินนะครับนะผมค่อยๆแจกแจงให้ฟังนะถึงปัญหาเศรษฐกิจการเงินนะครับที่มันมาจากหลักการคิดแนวคิดนะครับถึงพื้นฐานของการสร้างระบบเศรษฐกิจทุนนิยมบริโภคนิยมและระบบการเงินที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมาที่เรียกว่า debt based system ถ้าใครค่อยๆมองเหตุปัจจัยพื้นฐานมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงต่างๆและเห็น ถึงความที่มันเรียกว่าไม่ได้อยู่กับความจริง มันอยู่บนความประมาทนะมันอยู่บนความโลภนะที่เอาเงินที่ไม่ได้มีอยู่จริงเอาเงินที่เราสร้างขึ้นมานะครับจากการเอาหนี้สินนะในอนาคตนะครับเอาเงินในอนาคตเนี่ยมาใช้ มันตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของปัญหานะปัญหาเศรษฐกิจการเงินโลกในปัจจุบันนะครับที่เราจะมองเห็นว่าหนี้สินทั่วโลกเนี่ยมันท่วมทับลงมา เราก็จะมองเห็นว่าทำไมนะครับพอเกิดวิกฤต นะครับทางด้านสาธารณสุขนะมันจึงทำให้ผู้คนเนี่ยเดือดร้อนกันมากนะเดือดร้อนไปทั่ว แล้วดูเหมือนวิธีการแก้ไขของเขาก็จะแก้ไขแบบเปลือก คือแก้ไขปัญหาให้พ้นไป นะเช่นคนมีหนี้สินมากก็ ผัดผ่อนการชำระหนี้ออกไป นะคน สะดุดติดขัดนะครับไม่มีเงินหมุนนะก็สร้างหนี้สินก้อนใหม่ขึ้นมาพิมพ์เงินผลิตเงินออกมานะเราก็ปล่อยเข้าไปในระบบเข้าไปใหม่อีก นะเรานึกถึงวิธีการแก้ไขปัญหาแบบนี้เป็นการวิธีการแก้ไขปัญหาแบบเปลือกคือผ่านไปผ่านไปเดี๋ยวปัญหานี้ก็เกิดขึ้นอีก นะถ้าวิกฤตโควิด -19 ผ่านไปปัญหาหนี้สินที่สร้างหนี้สินใหม่มาแก้ไขหนี้สินเก่านะและยืดผ่อนผันชำระหนี้ไปมันไม่ได้หายไปไหนปัญหาเพียงแต่มันยืดระยะเวลาออกไป ยืดออกไปอีก3ปีข้างหน้า5ปีข้างหน้า10ปีข้างหน้ากลับมาเกิดซ้ำอีก แต่ถ้าเกิดว่าเรามองเข้าไปที่สาเหตุที่แท้จริงนะว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดมาจากหลักการคิดหรือการดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้อง นะ หลักการดำเนินชีวิตถูกต้องคืออะไรก็คือเราจะต้องใช้จ่ายไม่เกินกำลังตัวเอง นะครับใช้จ่ายตามกำลังอัตภาพที่เราหาได้ นั่นคือหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือว่าทำอย่างไรให้เราหารายได้มากกว่ารายจ่าย ใช้ยังไงนะครับให้มัน น้อยกว่ารายได้ที่เราหาได้และหาวิธีการเพิ่มรายได้นั่นคือหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งประยุกต์มาจากในพุทธศาสนา นั่นก็คือคาถาเศรษฐีนะอุอากสะ ก็คือถึงพร้อมด้วยการหมั่นขยันหา ถึงพร้อมด้วยการเก็บรักษานะครับ การคบ เพื่อนที่ดีนะเป็นมิตรนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตให้เหมาะสมสมควรนะไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนะใช้รายจ่ายให้น้อยกว่ารายรับนะให้มีเงินเก็บเงินออมนี่คือหลักเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเราเข้าใจเราดำรงวิถีทางดำเนินชีวิตแบบนี้ปัญหาเศรษฐกิจเราจะไม่มีหรือถ้ามีก็มีน้อยและสามารถแก้ไขให้มันหายไปได้ ซึ่งต่างจากวิธีการคิดของปัจจุบันนะเศรษฐกิจแบบทุนนิยมบริโภคนิยมที่ใช้หนี้สินเป็นฐานในการพิมพ์เงินออกมาใช้สินเชื่อใช้เงินในอนาคตหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆและทุกครั้งที่สะดุดปัญหาก็ทำไมครับ ก็สร้างหนี้สินก้อนใหม่พิมพ์เงินออกมายืดออกไปเท่านั้นเอง และในที่สุดเนี่ย สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันยังคงมีอยู่วันหนึ่งมันก็จะพบปัญหาเกิดซ้ำเกิดใหม่เรื่อยไปเช่นนี้ อย่างโควิด -19 ก็เช่นเดียวกันนะครับเราเห็นปัญหาโควิด -19 เกิดขึ้น แน่นอนครับเราบอกว่าอันนี้เป็นโรคระบาด ระดับโลก เข้ามาในบ้านเราก็คือวิกฤตสาธารณสุขครั้งใหญ่นะในรอบ 90 ปี 100 ปี ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นมา ตอนนี้ทุกคนกำลังพูดถึงว่าโควิด -19 จะแก้อย่างไรทุกคนเรียกร้องหาทางแก้นะทำยังไงถึงจะเปิดเศรษฐกิจได้นะเพราะเศรษฐกิจก็เดือดร้อนลำบาก ทุกคนตอนนี้กำลังพุ่งไปที่วัคซีน ถ้าเรามีวัคซีนนะครับยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ระดมฉีดเข้าไปในผู้คนฉีดฉีดฉีดเข้าไป แต่ถ้าเราฟังบรรดาแพทย์นะครับผู้เชี่ยวชาญก็บอกวัคซีนเนี่ย มันไม่ได้ป้องกันว่าเราไม่ป่วยโควิดนะประการแรกนะครับคนที่ฉีดแล้วจะป่วยโควิดได้อีก 2 คือผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วไม่ได้แปลว่าจะไม่แพร่เชื้อโควิด นะครับแปลว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้วก็จะยังเป็นผู้แพร่เชื้อโควิดได้อีก นะเพราะฉะนั้นมาตรการไม่ว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ตามเนี่ยยังต้องใส่หน้ากากอนามัยต้องใช้แอลกอฮอล์นะครับไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนไปแล้วจะป้องกันโควิดได้ไม่ป่วยไม่ใช่ฉีดวัคซีนไปแล้วจะไม่แพร่เชื้อโควิดนะวันสิ่งที่น่าห่วงก็คือตอนนี้คนทุกคนวิ่งหาแต่การแก้ไขปัญหาที่เปลือกคือวัคซีนวัคซีนวัคซีนจะระดมฉีดอยู่นั่นนะซึ่งผมก็มองเห็นคนทั่วโลกก็คิดแบบนี้นะครับฉีดวัคซีน แต่พอฉีดเสร็จปุ๊บต่อไปหน้ากากไม่ใส่ต่อไปแอลกอฮอล์ไม่ใช้ปัญหาที่ตามมาคืออะไรครับคือการแพร่ระบาดที่อาจจะหนักขึ้นมากขึ้น แต่แน่นอนทุกคนบอกว่าความรุนแรงของมันจะไม่มากไม่อะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมนะครับมันเกิดซ้ำคนที่เป็นโควิดแล้วหายแล้วติดซ้ำได้อีก นะฮะเราก็อย่าลืมนะครับว่ามันก็จะมีคนรุ่นใหม่ที่เกิดมาอะไรก็แล้วแต่นะครับนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ที่เป็นการแก้ไขปัญหาชั่วคราวและไม่ได้แก้ที่ตัวสาเหตุ นะเดี๋ยวปัญหาก็จะเกิดซ้ำเช่นกลายพันธุ์ใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นวัคซีนก็จะพยายามผลิตใหม่เดี๋ยวเชื้อโรคก็กลายพันธุ์กลายพันธุ์มันเหมือนตามไม่ทันปัญหามันวนซ้ำๆเหมือนเรื่องเศรษฐกิจที่ผมพูดถึงเลย แต่ถ้าเรามองเข้าใจว่าปัญหานะของการระบาดโควิด -19 มันอยู่ที่วินัยของคนนะครับที่ต้องดูว่าการติดเชื้อเหล่านี้เนี่ยนะวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดจริงๆแล้วไม่ใช่วัคซีนนะครับในมุมมองส่วนตัวผม มันคือหน้ากากอนามัย นะครับมันคือแอลกอฮอล์ มันคือการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคือพูดง่ายคือออกไปข้างนอกเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าพูดคุยนะอย่าไปถอดหน้ากากออกมานะ อย่าไปประมาทเลินเล่อนะครับนะอย่าไปทำสิ่งที่ไม่สมควรทำอ่ะนะอันนี้คือเรื่องของสติปัญญามันต้องเป็นเรื่องของการพัฒนาสติปัญญามนุษย์ เป็นการพัฒนาความมีสติของมนุษย์นะว่าทำอะไรอยู่นะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับคือการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงแต่ทุกวันนี้เหมือนกับเรื่องของวัคซีนนะทะเลาะกันนะทะเลาะกัน วัคซีนทำไมไม่มาทำไมฉีดน้อยทุกคนเครียดไปหมดทุกคนมีความห่วงวิตกกังวลโควิด -19 เครียดไปหมด นะครับบางคนก็เครียดเรื่องของโควิด -19 แล้วเครียดเรื่องเศรษฐกิจด้วยเพราะรายได้หดหายไปหมด นะมาปัญหาเศรษฐกิจอีกนะครับ มันมองเห็นไหมครับว่าวิธีการแก้ไขปัญหานี่แน่นอนฮะ ถ้าเราพูดถึงว่าเป็นรัฐเนี่ย รัฐก็ต้องมาจัดหานะเพราะว่ารัฐก็ต้องเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนไม่ได้ทุกคนมีสติปัญญานะมนุษย์ทุกคนไม่ได้ว่าทุกคนมีความระมัดระวังมีวินัยมันก็จะมีคนที่ไม่ใส่หน้ากากมีคนที่ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นคนที่ไม่สนใจอะไรนะครับก็เป็นผู้แพร่เชื้อนั่นเองมันรัฐจึงจำเป็นต้องหาวัคซีนให้เพียงพอ นะรัฐจึงมีความจำเป็นต้องจัดหาวัคซีนเพื่อฉีดให้คนเหล่านี้ แต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าตัวเรานะอยากจะช่วยรัฐนะคนทุกคนคนไทยอยากจะช่วยรัฐเนี่ยต้องใส่หน้ากาก คนไทยอยากจะช่วยรัฐนะครับก็ต้องใช้แอลกอฮอล์ คนไทยนะอยากจะช่วยเหลือตัวเองนะไม่ให้เป็นภาระของรัฐและช่วยเหลือให้สังคมมันไปได้ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากและมีแอลกอฮอล์และตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท นี่เล่าสู่กันฟังนะครับให้เห็นภาพนะครับนั่นแหละครับถึงเวลาถ้าเกิดท่านใส่หน้ากากอนามัยใช้แอลกอฮอล์ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทนะไม่จำเป็นก็ไม่ออกนอกบ้านถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านไปทำกิจการงานค้าขายนะไปทำอะไรงานการเพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวหน้ากากอนามัยต้องติดที่หน้าไม่ถอด นะครับมีแอลกอฮอล์คอยฉีดล้างมืออยู่ตลอดเวลาบ่อยๆ นะครับอย่างผมเนี่ยทำเป็นประจำและมันสามารถป้องกันได้จริงๆนะครับมันสามารถป้องกันให้ผมพ้นจากภัยโควิด -19 ได้จริงๆนะครับนะซึ่งผมจะมาเล่าให้ฟังนะถึงโอ้โหประสบการณ์ตรงเลยนะครับเป็นประสบการณ์ที่จริงๆเลย นะเพราะฉะนั้น ต้องมี3อย่างหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์และความไม่ประมาท นึกว่าไหมความไม่ประมาทความมีสติปัญญา ตรงนี้คือถ้าเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องโควิด -19 ต้องแก้ไขปัญหา โดยใช้เข้าใจจริงๆไปที่สาเหตุของมัน คือพฤติกรรมของมนุษย์ที่มีความเสี่ยงที่มีความประมาท แน่นอนเราไม่สามารถทำให้คนทุกคนมีสติปัญญานะไม่ประมาทได้เพราะนั้นรัฐจึงมีหน้าที่ในการจัดหาวัคซีน แต่รัฐก็ต้องมีหน้าที่ในการสอนผู้คนนะให้ทำอย่างไรถึงจะเป็นคนที่มีคุณภาพ รัฐมีหน้าที่ไม่เพียงแต่จัดหาวัคซีนจะต้องพัฒนาคนไทยให้ขึ้นมามีคุณภาพด้วยนับตั้งแต่เยาวชนความรับผิดชอบ ต่อตนเองและสังคมการพึ่งพาตนเองได้ นี่แหละครับมันสัมพันธ์กันหมดถึงระบบการศึกษาไทยนะครับว่าการศึกษาไทยทำไมฝึกพัฒนาคนแต่สมอง มีความคิดความอ่านแข่งกันเรียนหนังสือให้เก่งแข่งกันสร้างรายได้หารายได้กลายเป็นความเห็นแก่ตัวเพราะพัฒนาแต่สมองศาสตร์ต่างๆแต่พัฒนาไม่ถึงแก่นของมนุษย์คือจิตใจ ไม่สามารถพัฒนาถึงมนุษย์ให้มีสติปัญญานะที่สามารถพึ่งพาตนเองได้และเป็นพลเมืองที่ดีของรัฐ นะฮะเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นภาระของรัฐในขณะนี้ซึ่งวิกฤตโควิด -19 มันขยายเราเห็นนะว่ามันปัญหานี้มันคือเกิดจากการหมักหมมของการพัฒนามนุษย์พัฒนาคน ทำไมคนในสังคมนะครับถึงไม่มีวินัยในการใส่หน้ากากในการใช้แอลกอฮอล์ ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท ทำไมผู้คนในสังคมถึงขาดสติปัญญาเพราะว่าการศึกษาเราไม่ได้พัฒนาไปถึงแก่นของมนุษย์คือจิตใจ นะครับการศึกษาของเราเนี่ย บ้านเราเป็นพุทธศาสนา แต่พุทธศาสนาไม่สามารถประดิษฐ์เข้าไปในจิตใจของคนไทยได้ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณภาพของคนเนี่ยไม่ได้แบบนั้น นะตามที่ควรจะเป็นผลที่เกิดปรากฏก็คืออย่างที่เราเห็น ผลที่เกิดปรากฏก็คือคนไม่มีวินัย นะคนไม่ใส่หน้ากากคนไม่ใช้แอลกอฮอล์คนประมาทคนไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขแพร่ระบาดโควิดไปทั่วแล้วพอสุดท้ายคนที่พึ่งพาตัวเองไม่ได้ก็เรียกร้องหารัฐต้องการวัคซีนต้องการให้เปิดต้องการวัคซีน รัฐก็ปวดหัว เพราะว่าวิธีการพัฒนาเนี่ยมันไม่สามารถพัฒนาให้เป็น เข้าไปแก้ไขปัญหาที่สาเหตุที่แท้จริง ทุกครั้งที่รัฐนะครับหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยนะมุ่งแก้ไขมันเป็นการแก้ไขปัญหาแต่เพียงเปลือกในขณะที่สาเหตุแท้จริงยังคงอยู่มันก็จะพบกับปัญหาเกิดซ้ำเกิดใหม่เรื่อยไปในทุกเรื่อง เรื่องโควิด -19 เป็นตัวอย่างเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะที่เราจะมองเห็น นะแล้วเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องของทางการเมืองและปัญหาทางสังคม เพราะว่าการพัฒนาคนนั่นเอง การศึกษาเราพัฒนาแต่ทางสมองแต่ไม่พัฒนาเรื่องของจิตใจ นะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้เห็นภาพแล้วก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ